จากพระธาตุพนมมาลานพญานาคศรีสัตตนาคราช ก็ไกลกันเหมือนกันนะคะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง กว่าจะมาถึงโรงแรมก็เกือบบ่ายสองแล้วค่ะ โรงแรมที่พักยังเป็นโรงแรมใหม่อยู่เลยค่ะ เป็นห้องแอร์ เครื่องอำนวยความสะดวกก็มีเกือบครบ ทีวี ตู้เย็น แอร์คอนดิชั่น กาต้มน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่น โรงแรมจัดว่าสะดวกค่ะ ไม่ไกลจากลานพญานาคศรีสัตตนาคราชมากนัก สามารถเดินไปได้ไม่กี่นาทีค่ะ ลานพญานาคศรีสัตตนาคราช จะคลาคล่ำไปด้วยกิจกรรมหลายอย่าง ทั้งออกร้านอาหารหลากหลาย และมีกิจกรรมบวงสรวง ล่องเรือ ดนตรี พอช่วงเวลาหกโมงครึ่ง ก็เริ่มมีการบินโดรนแปรอักษรกันค่ะ
อืม สีสวยมากเลย
เด็กๆร้องกินกัน ผู้ใหญ่ก็ขนลุกเด็กๆร้องกินกัน เสียงแบบว่าแมลงบุกโลกเลย
ล พอได้เวลาประมาณ ทุ่มกว่า เขาก็เริ่มเตรียมการที่จะ ไหลเรือไฟกันค่ะ โดยเริ่มจะมีการ ลอยกระทงสาย
เดี๋ยวทำไม่ดีทำไม่ดี ทำไม่ดี ลิงลิง ปฏิหาร อุ้ยนู่นน้อยได้ขนมมา
ชี้หน้าเลยวะ
ที่ลานบริเวณนี้ จะอึกทึกครึกโครมไปด้วยทั้งเสียงเพลง เสียงดนตรี และพิธีบวงสรวง มีการรำ บางคนใส่ชุดไทยมาเขาก็เชิญไปรำค่ะ ขออภัยที่ต้องตัดเสียงเพลงออกนะคะ เพราะอาจจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงได้ จึงจำเป็นต้องตัดออกค่ะ เพราะเดี๋ยว YouTube เขาจะลบทิ้งได้ค่ะ